โหแครกเลย โห
อยากโปรโมทอะไรไหม
โปรโมทแล้วโปรโมท
หน้างานมีขายครับ
ใช่
กันไป
บอกแค่นี้
ไว้เนตเกมันหาบอกแค่นี้แหละหน้างานมีขาย
ใช่ บอกแค่ว่าอุ๊ย ไม่บอกแค่ว่า ถ้าพลาดเราจะเสียใจ พูดเลย
ไม่ไกลด้วยแค่ลาดพร้าวเอง
ใช่
อ๋อครับ
อ่ะของเนทอ่ะ
อะไร
ของเนทอยู่ในรถพ่อ
นี่เราใส่ไปสวยไหม สวยมากเลยค่ะ
โชว์เลยไบร์ทดึงโชว์เลย
ที่เก็บแล้ว
โอเค
ไซส์อะไรเนี่ย ไว้เนี่ย มีไหม ใส่เลยไปกระโปรง
ของข้างหน้า
ค่อยใส่เสื้อทับในเอา ใส่ไหม ใส่มานะตัดใช้ให้เขาก็ได้ให้เขาใส่มา
โทษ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 
ภูมิอะไรติดหน้านะ
ไม่หัวไม่มีแสงวะ
มันนู้นแสงสะท้อน
เอามาดิ
กล้องใครคะอ๋อหมอติดเอาไปเดียวไป โอ้ย